สวัสดีนะครับท่านผู้ชมตลอนถ่ายคลิป YouTube นะครับคลิปนี้ผมก็อยู่ที่ตลาดหน้าองค์การโทรศัพท์จังหวัดอยุธยานะครับก็จะพาทุกคนนะครับมาแนะนำร้านทอดมันกุ้งนะครับนี่นะฮะร้านนี้นะครับขายดีลูกค้ารุมเยอะมากๆครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศภายในร้านกันนะครับ สโลแกนทางร้านนะครับทุกคน กรอบนอกนุ่มในอร่อยกุ้งเน้นๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ นี่นะฮะ ขายดีมากครับเดี๋ยวเราเข้าไปถามพี่เขานะครับว่าเขาขายชุดยังไงนะฮะ นี่นะทอดมันกุ้งนะครับขายยังไงครับพี่
ชิ้นละ10 บาทค่ะ
ชิ้นละ10 บาทนะครับ
ขอบคุณค่ะ
นะครับทุกคนนะฮะ ก็จะมี น้ำจิ้มให้นะฮะกรอบนอกนุ่มในอร่อยกุ้งเน้นๆนะครับ นี่นะครับเขาจะทอดกันใหม่ๆเลยนะครับ เริ่มต้นขายกี่ชิ้นครับพี่
ก็แล้วแต่ลูกค้าเลยค่ะ
แล้วแต่ลูกค้าเลยนะ
3 ชิ้น2ชิ้น4ชิ้น5ชิ้นได้หมดเลยค่ะ
เอาขายได้หมดเลยนะฮะ
ค่ะ
2-3 ชิ้นก็ขายนะครับ
ได้ขายหมดค่ะ
นี่น้ำมันสวยเลยนะครับทุกคน กระทะหนึ่งใช้เวลาทอดนานไหมครับ
ประมาณ5นาทีไม่เกิน5นาที
ประมาณ5 นาทีนะไม่เกิน5 นาทีนะ ก็รอไม่นานเนาะ นี่ไม่มีโชว์หน้าร้าน <laughs> ขายดีนะทอดขึ้นไม่ทันเลยนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นตลาดหน้าองค์การโทรศัพท์นะครับ จังหวัดอยุธยามาขายที่นี่ทุกวันไหมครับพี่
เกือบทุกวันค่ะแต่เว้นวันพฤหัสค่ะ วันพฤหัสจะไปขายหน้าบิ๊กซีค่ะ
อ๋อนะก็มีขาย2ที่เนาะ
ค่ะ
หลักๆเลยก็จะมา ที่นี่เนาะ
ที่นี่ค่ะใช่
ครับผมนี่นะครับ สีเหลืองสวยเลยนะฮะทุกคน ตามสโลแกนทางร้านกรอบนอกนุ่มในนะ
ค่ะใช่
กุ้งเน้นๆ
เอารถยนต์มาพี่โม
โอ้
ก็บอกไอ้หมูว่าให้บอกว่าเอามอไซค์มา ได้ค่ะ โอนได้ค่ะ
นะครับทุกคนนะครับ2ชิ้น3ชิ้นเขาขายหมดเลยนะครับแต่ว่า ชิ้นละ10 บาทนะครับ ครั้งหนึ่งก็ใช้เวลาประมาณ5 นาทีเนาะ
5 นาทีค่ะ
นะครับ ทอดได้กี่ชิ้นครับพี่ครั้งหนึ่ง
ประมาณ20อะค่ะ
20 ชิ้นนะ ทางร้านเราจะเป็น กุ้งผสมอะไรไหมครับ
หมูค่ะ
อ๋อเป็นกุ้งผสมหมูนะ
ผสมหมูผสมมันหมูนิดหน่อยให้มันเนื้อมันเด้งเด้งใช่
ครับผม ผสมมันหมูนิดหน่อยนะ ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับถ้าเป็นหมู
ถ้าสมมติเทียบเป็น100หมูก็น่าจะประมาณ30อะค่ะ
ประมาณ30นะฮะก็อิสลามทาน
ใช่ค่ะ ไม่ได้
ไม่ได้เนาะครับผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับทุกคน นี่นะ ใช้เยอะไหมครับพี่วันหนึ่งที่นี่
20 โลค่ะประมาณนั้นค่ะ
20 กิโลเนาะก็ไม่น้อยนะครับ
เพราะว่าเวลาขายช่วงเย็นแป๊บเดียว
เวลาขายแป๊บเดียวเนาะ นี่ครับก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับทุกคน ทางร้านเรามีรับออกงานอะไรไหมครับพี่ไม่มีเนาะ
ไม่มีเลยค่ะขายที่นี่ที่เดียว
ครับผมถ้าลูกค้าจะโทรมาสั่งได้ไหมครับ
สั่งได้ค่ะ
ครับขอเบอร์โทรร้านได้ไหมครับ
099ค่ะ
ครับผม
209ค่ะ
นะฮะ
5542 ค่ะ
นี่นะครับถ้าลูกค้าจะโทรมาสั่งล่วงหน้านะครับ ก็โทรมาตามเบอร์นี้ได้เลยนะฮะทุกคน
รอนานนะคะ
ประมาณ3 นาทีได้ไหมคะ อันจากนี้ได้เลยค่ะไม่ต้องรอ ข้าวขึ้นใหม่รอ3 นาทีนะคะ
เอาหมดเลยนะคะหมดเลย ใส่รวมได้ไหมคะ ขอไปด้วยก็ได้ค่ะ
ขายดีนะไม่มีบัตรคิวนะครับ
ไม่มี
แต่ทอดขึ้นไม่ทัน <laughs> แต่ก็รอไม่นานนะแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะครับ สีเหลืองสวยเลยนะครับทุกคน น่ากินมากนะครับก็ชิ้นละ10 บาท ถ้าเป็นตัวน้ำจิ้มจะเป็นน้ำจิ้มอะไรนะฮะที่ร้าน
น้ำจิ้มบ๊วยค่ะ
เป็นน้ำจิ้มบ๊วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นน้ำจิ้มคือทางร้านเราทำเองไหม
ไม่ค่ะไม่
ไม่เนาะครับผมแต่ก็รสชาติเนี่ยก็
ค่ะ ซื้อที่ตามแมคโครทั่วไปเนี่ยค่ะ
ก็ตามแมคโครทั่วไปเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่นะเสร็จแล้วนะครับ
เนี่ยนะคะ
นะครับ ชิ้นละ10 บาทนะขายง่ายมากนะครับกี่ชิ้นก็ได้นะครับ นี่นะครับร้านทอดมันกุ้งนะฮะ พิกัดที่ ตลาด หน้าองค์การโทรศัพท์จังหวัดอยุธยานะครับก็ขายทุกวันนะครับทุกคนโอเคนะฮะคลิปนี้ผมก็ต้องขอบคุณนะครับ
มีอยู่ในถุงอะค่ะพี่ฟัง
สำหรับการติดตามแล้วก็รับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผม